มาต่อกิจกรรมสวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด ประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เป็นครั้งที่ สิบสอง บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะเทสวาโสจะปุพเพจะกตปุญญตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัน จะสิปปัญจะวินะโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะสังคโห อนากุลาจะกัมมัตกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อะ ระตีวิระตีปาปา มัชฌะปานาจะสัญญโม อัปปะมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะ นิวาโตจะสันตุฏฐีจะ กตุนกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสสตาสมา นานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตะโปจะพรัมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตา ทิสานิกัตวา นะสัม สัมพัทธมะปะราชิตา สัพพัทธโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตตัง อิทะ วาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหติ ขยังวิราคังอามาตังปณีตังยะ ทัชชคาสักกยมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ สา มัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะยี สุจิง สมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สมาธินาเตนะ สโม นะ วิชชะติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานิ มหัพพลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัฬเหนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปัตติปัตตา อะมะตัง วิไคหา สัทธา มุทา นิพพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตะจิตตายะติเก ภวัสมิง เต ขีณะพีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยถาธัม ยถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตา หะเว ชิตัง เสยโย ยาจายัง อิตะรา ปะชา อัตตะทันตัสสะ โปตัสสะ นิจจัง สัญญะตะจาริโน เนวะ เทโว นะ คันธัพโพ นะ มาโร สหะ พรัหมุนา ชิตัง อะปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ขันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทัง เตนะ ภะคะวะตา ชานะตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทธเทนะ เอตะตุม เอถะตุมเห มาอะนุสสะเวนะ มาปะรัมมะปะรายะ มาอิติกิ รายะ มา ปิตะกะสัมปะทาเนนะ มา ตะกะเหตุ มานะ ยะคะเหนะ มา อาการะปะริวิตักเกนะ มาทิฏฐินัตถา ทิฏฐินิชฌานขันติยา มา ภัพพะรูปะตายะ มา สมะโน โน คะรุ ยะทาตุเมเห อัตตะนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา อะกุสลา อิเม ธัมมา สาวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูคะระหิตา อิเม ธัมมา สมัตตา สมาทินนา อะหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อะถะตุมเมเห ปะชะเหยยาถะ ยะทาตุมเห อัตตะนาวะชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อนวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปะสัทธา อิเม ธัมมา สมัตตา สมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อะถะตุเมเห อุปสัมปัชชาวิหาเรยยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปะนียติ ชีวิตะมัปปะมายุง ชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโน ปุญญานิ กะยิราถะสุขาวะ นาหิ อุปะนียะติชีวิตะมัปปะมายัง ชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกะ เปกขะมาโน โรกามิสัง ปะชะเหสันติเปกโข โยทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตะสาตัง ตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหะเว รักขันติธัมมะจาริง ธัมโมสุจินโน สุขมาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะ ทุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทะติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐามะเมเกทุติยัง อาหุตักขิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอาปัณณกัง พาหุงเวสรณังยันติปัพพะตานิ วนานิจะ อารามะรุกขะเจตานิมนุสสาภะยะตัชฌิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณะมาคัมหะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขัง ทุกขะสมุปปาทังทุกขัสสะจะอาติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปสะมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัมภะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยะนะปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุคะรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญา มะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรัต นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเส เนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริ มาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิกขะ เตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรัง อนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นความ เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสะระโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณัง วาปาปะกังวา ตัสสะ ทายาโท ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท หรือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจะเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิพทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยา โสกัปปัตตาจะนิสโสกา โหตุสัพเพปิปาณิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปัตสิสัมปัตติสิทธิยา ทานัง ททันตุ สัทธายะสีสีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวานาภิรตะโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธมยังปัตติทานคาถาโย พนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเร เถราจะมัต นา นวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปสกา คามาจะเทสิ นิคมาจะอิสรา สัมปานะภูตา สุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทะสัมภ สัมภวา สังเสทะ ชาตา อาทโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐาจะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขะ ตุ สัทธัมโมสัพ เพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปัตติทานคาถา หันธรรมยังปัตติทานคาถาโย พนามาเส ปุญญัสสิทานิกะตัสสะ ญาณัญญานิ กะตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปปมาณกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวา อัญเย มัชฌัตตะเวริโน สัตตาทิฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมา จะตุโยนิกา ปัจเจกะ จะตุโวการา สังสรันตา ภวาภวายาตังเยปติทา นัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวชยุง มะยา ทินนานะปุญญานัง อนุโมทะนะเหตุนา สัพเพสัตตา สะทาโหนตุ อเวราสุขะชีวิโน เขมะปะทัญจะ ปัปโปนตุ เตสาสาสิชฌะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกัน ตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในวิปัสสนากรรมฐานเจริญปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน